สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูหอยโข่งนะคะ ที่สวนหอยโข่งเยอะ แต่ไม่กล้ากิน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันเป็นโคตรหอยไง มันตัวใหญ่มาก โอ้ เนี่ยพอฝนจะตกมันก็จะ ผสมพันธุ์กัน ขอโทษนะ สองตัวเต็มมือ มือเราใหญ่นะ กล้ากินไหมล่ะ แล้วที่ออกไข่เต็มเลย ตามเนี้ย ตามหญ้า ที่ออกไข่ ตัวใหญ่เกินเลยไม่กล้ากิน เนี่ยดูออกไข่กันเต็ม ไก่หอย คลองหนึ่งมีเป็นสิบสิบ ไข่อะเยอะนะ